ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนหาเงินออนไลน์นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า บัตเบรก นะครับผม วิธีการได้เงินนะครับนี่ครับดูวิดีโอ แล้วก็ สะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ วิธีหาเงินนะครับ คลิกที่แอปฟรี คะแนนฟรีครับ มันจะมีแอปให้ดาวน์โหลดนะครับผม ถ้าดาวน์โหลดแล้วมันจะได้ point ที่มันบอกนะครับผม นี่ครับเหมือนเช่นครับ10,000 point นะครับแสน point นะครับผม 30,000 point นะครับ 40,000 point 20,000 กว่า point อย่างนี้ครับผม เป็นต้นครับผม แล้วก็ สามารถ ถอนเงินนะครับผม ถ้าคนที่สมัครใหม่นะครับ สามารถถอนได้1 บาทนะครับผม1 บาทถอนก่อนได้นะครับผมนี่ครับ ถ้า True Money Wallet จะเร็วครับ แต่ถ้าเป็นธนาคาร อาจจะประมาณ 3-4 วันถึงจะได้นะครับ แต่ถ้าเป็น True Wallet ประมาณวันไม่เกินหรอกครับ ไม่เกินวันครับจะได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ถ้าสะสมครบ100เราถอนได้220นะครับผม ไม่ใช่100นะครับ ได้220ครับผม แล้วก็มีการ อ่านข่าวแล้วได้เงินนะครับผม นี่ครับผมได้ 30,000 กว่า point แล้วครับผม ดูนะครับ แอปนี้จ่ายจริงนะครับผม ถ้า point ผมพอ วันอื่นเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูนะครับผม นี่ครับ สามารถเติมเงินได้ด้วยนะครับผม ดูนะครับ นี่ครับ ของจริงครับเนี่ย นี่ครับผม กด นี่ครับ วิธีได้ครับ สามารถหมุน ได้ด้วยครับ สูงสุดหมุนที่นี่คือ300 บาทนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยได้นะครับผม แต่มันมีคนเคยได้ไปแล้วนะครับผม ดูนะครับ นี่ครับ หมุนฟรีครับผม หมุนอีกรอบครับ จะได้อะไร 10 คะแนนครับผม สูงสุดคือ300 บาท นะผม ใครได้นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ดูครับ มีหมดเลยครับ คราวหน้า2ครั้งแล้วครับเนี่ย 10 คะแนนครับผมนี่ ดูนะครับ ครับสามารถอ่านข่าวแล้วได้เงินนะครับดูครับรอมันหมุนครบนะครับ ผมแนะนำนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดนะครับ ถ้าเราหยุดแล้วรอสักแป๊บสักแป๊บมันจะหยุดนะครับดูนะครับ เนี่ยครับมันจะหยุดครับให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆครับ แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่นี้ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่นี้นะครับ แค่นี้ครับรอให้มันเป็นสีนี้ครับ แล้วเราก็เลื่อนลงไปสุดครับ เลื่อนลงไปให้สุดแล้วมันก็จะได้คะแนนครับ ดูนะครับนี่ครับได้คะแนนครับ แล้วก็ เนี่ยแนะนำครับโหลดแอปดีกว่าครับเพราะคะแนนมันได้น้อยครับแนะนำโหลดแอปครับนี่ครับ เนี่ยครับถ้าโหลดแล้ว เนี่ยครับเราต้องเล่นให้ครบตามมันนะครับคือเวล15นะครับผม ถ้าผมเล่นถึงเวล15เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูนะครับผม ครับ ครับแค่นี้แหละครับ ง่ายมากๆเลยครับเกมนี้ แอปนี้บอกว่าผมบอกเลยว่าจ่ายจริงนะครับผม จ่ายของจริงนะครับผม ผมเคยได้แล้วนะครับผมเคยถอนแล้วนะครับ ดูนะครับ จ่ายจริงนะครับ แล้ว ใครโหลดลิงก์ผมแล้วใส่โค้ดผม จะได้300 point นะครับผม ใส่โค้ดได้300 point นะครับ ครับสามารถดูวิดีโอได้ด้วยนะครับ ถ้าใครใส่โค้ดผมนะครับได้300 point แบบฟรีๆเลยนะครับ เนี่ยรอมันหมุนครับ รอมันหมุนทีนี้เรากดได้เลยนะครับ นี่ครับมี นี่ครับกด จึ๊กเนี่ยได้แล้วครับ10คะแนนครับ แนะนำครับโหลดแอปเถอะครับอย่าเล่นอย่าดูเลย ดูมันนานครับกว่าจะได้ เนี่ยเลื่อนดู เนี่ย ไม่ได้อะไรยากเลยครับ